ครับ สวัสดีครับ พี่อุ๊บ วิริยะนะครับ หน้าสดๆเลยฮะ <laughs> เดินทางโดยแท็กซี่นะครับ คนเดียวนะครับ <laughs> เดินทางคนเดียวโดยแท็กซี่ไปที่ช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ กลัวรถจะติดนะครับ ก็เลยต้องเดินทางรีบเดินทางไป ไปคนเดียวจริงๆ <laughs> ไม่กลัวอะไรหรอกครับ เรานักเลงพอเนาะ <laughs> เดี๋ยวครับ ก็น้องๆครูจาไทยเรียนกันนะฮะ ไม่มีใครว่างนะครับ ก็ต้องเดินทางคนเดียว มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่ได้กลัวอะไรอ่ะนะครับ เราไม่ใช่คนทำผิดนะครับ ก็ไปเคลียร์กันขอโทษกันเนาะ ก็จะได้จบๆ ก็จะได้เริ่มต้นทำงานนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อะไรอ่ะ พระรามเก้านะ จะขึ้นทางด่วนไป แล้วก็จะไปลงที่สะพานยมราชสู่หลานหลวง แล้วก็ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วก็สนามหลวง แล้วก็ขึ้นสะพานปิ่นเกล้า เลี้ยวซ้ายเข้าศิริราช ซึ่งจะเป็นที่อ่าข่าวช่องอมรินทร์ทีวีนะฮะ ซึ่งพี่อุ๊บเคยเป็นนักข่าวที่นี่นะ ทำเป็นพิธีกรรายการ เอ ป๊อป บันเทิง รายการสดเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว เดี๋ยวก็ไปถึงทางนู้นเขาคงแต่งหน้าให้นะครับนั่งแท็กซี่ตัวคนเดียว <laughs> ตัวคนเดียวนะครับ เราไปไหนคนเดียวเราก็สบายใจ จริงๆเป็นคนที่ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวนะฮะ มันก็จะมีความสุขแล้วก็สบายใจไม่เป็นภาระของคนอื่นนะครับ ชอบนะฮะ ตัวคนเดียวเนี่ย หลายคนก็เป็นห่วงไม่ต้องห่วงนะครับนะฮะ เพราะว่าเราไปแบบสันติวิธี <laughs> นะครับ ไปแบบสันติวิธีนะครับ ตรงนี้ อ่า ก็ไปแล้วก็จะได้ความสบายใจเนาะ เอฟ ซี อย่างน้อย เอฟ ซี ก็จะสบายใจด้วยนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวคงจะมีข่าวออกมาคืนนี้ ก็ไปดูหน้างานอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ เพราะว่าตัวพี่เองก็สบายๆ นอนสบาย ไม่เครียด ไม่อะไรทั้งนั้น ไม่ซีเรียสเลยนะครับ ก็เขาให้ไปเราก็ไป <laughs> หมอปลาบอกมา มาก็มาไปก็ไป นักข่าวก็โทรมาถามเยอะแยะเลยว่าเอาสิ เราก็พูดความจริงกันเนาะ เราก็พูดความจริงของเราอยู่แล้วตรงนี้นะฮะ ก็คงจะ อ่า หกโมงนะฮะ ประมาณ สิบแปด เดี๋ยวมุมไหนดี สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ก็จะ อ่า แถลงข่าวนะครับ เดี๋ยวดูทีว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไร แต่ก็ถือว่าโอเคนะ เนาะ อ่ ถ้า อ่าต่างคนต่างรู้ถ้ามีการมันพาดพิงถึงกันนะฮะ อ่าต่างคนต่างขอโทษแล้วก็จบกันได้ดีก็โอเคก็ทำงานไปนะฮะต่างคนต่างทำงาน อ่าตัวพี่อุ๊บเองนะฮะ รักงานเป็นมืออาชีพ professional อยู่แล้วนะฮะเราไม่เคย cancel งานใครนะฮะเรารักงานมากส่วนจะทำงานร่วมกันหรือไม่ก็เดี๋ยวแล้วแต่ลูกค้านะฮะถ้าเกิดลูกค้าอยากให้ทำงานด้วยกันก็ไม่มีปัญหาเราไปได้อยู่แล้วมันก็ต้องมีประมาณอีกสิบงานนะฮะที่จะต้องร่วมกันอย่างวันที่ห้าธันวางานที่โคราชก็ได้แจ้งเจ้าภาพไปแล้วว่าช่วงนั้นที่เกิดเหตุการณ์เขาไม่สามารถมาได้เจ้าภาพก็ไม่เป็นไรก็โอเคงานพี่อุ๊บส่วนสิบสองธันวาซึ่ง มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นตอนแรกไม่เข้าใจกันก็ย้ายเลยนะฮะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าสิบสองเขาก็ไม่ว่างอยู่แล้วอ่าตรงนี้ก็อ่ามันมีรายละเอียดของงานมันมีอยู่แล้วในคลิปต่างๆหรือครูชาไทย ก็ได้คุยไลน์กับเขาเรื่องการส่งไซส์ตัดเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็ดำเนินการไปแล้วหรือมีคลิปต่างๆที่ครูชาชัยสอนเด็กๆเดินแบบที่กกอกนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะตรงนั้นเราก็ถือว่าอ่าเราก็ย้ายมาจัดที่กรุงเทพเป็นบางกะปิ Family Fashion Week ส่วนกกอกในอนาคตถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรหรือมีคนอยากให้จัด ก็ต้องมาดูค่ะมาดูกัน ว่าอ่ะเดี๋ยวออกก่อนได้ไหมมีไหมมีเศษตังค์ไหมมีไหมว่าเรามีเดี๋ยวผมทำงานอยู่ว่าเรามีเวลาว่างไหม นะฮะเราเราเราสามารถที่จะทำได้ไหมนะฮะตรงนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูดูความพร้อมอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่า หลายๆคนก็บอกว่าอยากให้ไปจัดนะจริงๆอยากจะจัดทุกที่แหละนะครับถ้าเกิดมันมีโอกาสนะฮะแล้วก็มีเวลาว่างแล้วดูอ่าคุยรายละเอียดแล้วโอเคเอ้ยจริงๆสิบสองธันวานี้นะแม่งานคือพี่นะเงินทุนคือพี่เตรียมเงินมาแล้วเตรียมเงินไว้แล้วได้ประมาณแสนบาทเป็นค่าเพราะว่าเราไม่ได้รับบริจาคไม่ได้ขอสปอนเซอร์ใครนะครับวันที่สิบสองธันวาชี้แจงเลยนะครับว่า เป็นเงินของพี่เองเตรียมไว้แล้วหนึ่งแสนบาทเป็นค่าบิน เป็นค่าตัวอ่าของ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 คนทั้งสองของลูกๆเขาเตรียมไว้แล้วนะฮะค่าตัวเตรียมอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้ไปทำให้ฟรีเรามีอ่าอะไรเขาเรียกค่าตัวให้นะฮะแต่บางทีเรื่องงานนะเราก็คุยคุยกันมันไม่ได้แบบ เป็นลายลักษณ์อักษรนะมันคุยคุยกันด้วยวาจาบางทีอาจจะมีหลงลืมกันบ้างแต่พี่อุ๊บก็จะมีคลิปบางคลิปที่เรา อ่าพูดถึงงานนะฮะซึ่งมันก็จะรวมกันเลยนะฮะมีทุกคนเลยที่มาเกี่ยวข้องตรงนี้นะฮะคลิปคลิปมันสามารถที่จะเป็นอ่าอะไรอ่ะ เป็นอ่าสิ่งที่ เหมือนเหมือนเหมือนอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะพยานเหรอ <laughs> เสียหลักฐานเออเขาเรียกเป็นหลักฐานว่าว่าว่างานมันมีจริงแล้วก็พี่เป็นคนจัดจริงแล้วก็ได้คุยกันในเบื้องต้นแล้วซึ่งบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะฮะแล้วก็มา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 พาดพิงพี่อุ๊บในทางที่ไม่ดีบอกว่างานโม้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอุ้ยงานมันมีมันมีอยู่แล้ว เงินฉันเองฉันจัดเองไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้รับสปอนเซอร์แล้วก็ไม่ได้ขอบริจาคอะไรจากใครด้วยนะฮะก็ต้องชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจนะเพราะว่าบางคนไม่ได้มาคุยอะไม่ได้มาคุยแล้วก็เขียนไปมโนไปเองมันก็เสียหายนะฮะมันก็เสียหายกันหมดเพราะว่าก็ชี้แจงวันนี้ก็คงจะพูดความจริงนี่เบื้องต้นก็คงจะบอกว่าอ่ะโอเค เรื่องงานอะเรา professional อยู่แล้วค่ะเราสามารถทำกับทุกคนได้ถ้าเกิดลูกค้าเขาจ้างเราเราไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าทำงานสี่สิบปีนะฮะซึ่งอ่าอย่างงานวันที่สิบสี่กุมภาที่อุดรที่อำเภอเพ็ญนะฮะเขาก็บอกว่าใช้ทีมพี่อุ๊บอย่างเดียวซึ่งหกคนก็เรียบร้อยแล้ววันที่สามมกราวันที่แปดวันที่แปดมกราเป็นวันเด็กซึ่งพี่อุ๊บกับครูจาไทยจะต้องไปที่ดงหลวงนะฮะเจ้าภาพติดต่อโดยตรงโอนมาจำมาแล้วก็เป็นงานวันเด็กนะฮะไปแจกของก็ไปนะครับสิบแปดมกราที่ชัยภูมินะครับซึ่งก็ต้องไปนะฮะทีมพี่อุ๊บไปอยู่แล้วมีสงกรานต์เขาบอกว่าที่วันที่สิบหกเมษายนที่นครนายกซึ่งแต่ละงานแบบลูกค้าสนิทกันนะแล้วเราไม่ได้เซ็นสัญญาเลยนะมีแต่ด้วยมีไลน์มีทางโทรศัพท์คุยกันโอนเงินกันนะไม่ได้มีสัญญาอะไรเลยมันก็ ถือว่า อืมบางครั้งงานต่อไปนี้อาจจะต้องรอบคอบเนาะมันก็ต้องมีการเซ็นสัญญาบ้างเพื่อความสบายใจเกิดปัญหามาเนาะเราจะได้มีหลักฐานอ้างอิงกันแล้วว่าใครใครถูกใครผิดนะมันก็ชัดเจนดีนะครับตอนนี้รถติดนะฮะอยู่ที่แถวแยกอะไร อา อาร์ ซี เอ นะอ๋อสี่แยกพระรามเก้าเดี๋ยวจะขึ้นทางด่วนแล้วนะครับมันจะไปทางด่วนไปถนนเพชรบุรีนะครับก็อ่าเดี๋ยว ไปถึงก่อนเลยจะได้สบายใจเพราะเดี๋ยวต้องไปแต่งหน้าหน่อยนึงเพราะว่าถ้าไม่แต่งหน้าก็จะไม่มั่นใจนะครับวันนี้ก็คงจะอ่า พูดความจริงแล้วก็พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดนะครับตรงนี้มันก็อย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจสบายใจของทั้งสองและหมอปลานะฮะแล้วก็แฟนคลับหลายๆคนนะครับ อ่าวันนี้ก็อยากจะ ฝากทุกคนนะอย่าลืมนะใกล้แล้วนะคะเฮงเฮงรวยๆกันนะครับเดี๋ยวอัปเดตกันนะครับว่าใครโชคดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนคืนเรามาไลฟ์สดกันนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง subscribe นะครับช่องอุ๊บวิริยะ Channel แล้วก็ช่องชาไทย Channel นะครับสวัสดีนะครับนั่งแท็กซี่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายแต่ไม่มีปัญหานะครับเดินทางคนเดียวประจำอยู่แล้วแล้วก็ อ่ามีความสุขในการที่จะไปไหนๆนะครับขอบคุณนะครับนี่นั่งแท็กซี่คนเดียวเนี่ย <laughs> เอ้ยครับ ครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคืนนี้นะครับไลฟ์สดนะครับ